ถูกชะตาหามาประมาณเกือบ
หลังจากหา
2 ปีแล้วครับ มันคอแขกคอแขกคอแขกมันไม่แข็งแรงเท่าตัวนี้ภายในนี่ถือว่าโอเค
ดูไม่แข็งแรงเท่าตัวนี้
มันแข็งแรง
เป็นไงคะวันนี้ลูกค้ามาเดินบ้านและสวน
ดีครับถูกใจมาได้มาเห็นบ้านเก็บเครื่องมือเข้าท่า
มาตั้ง
จะไปใส่เครื่องตัดหญ้า แล้วก็เครื่องมือจอบเสียมที่ตัดหญ้าแบบ
ยาก เป็นรถเลยของลูกค้า
เป็นรถ
หาที่เก็บมานานหรือยังคะ
มองมานานแล้วครับพอ
เยอะเดินดูมาหลาย
ไปดูของที่หนึ่งแบบผลงานของเขาไม่ค่อยเรียบร้อย แล้วก็แบบว่ามันคอแขกคอแขกคอแขกมัน
ค่ะ ดูไม่แข็งแรงเท่าตัวนี้
ไม่แข็งแรงเท่าตัวนี้
โอเค
ตัวนี้ ดี
เรียบร้อย
เรียบร้อย ผลงานครับปานี่ประกอบเรียบร้อย
ชอบมากใช่ไหมคะ
ชอบครับ ภายในนี่ถือว่าโอเค มันแข็งแรงไม่ต้อง
จะไปไว้ในโรงรถที่มีพื้นสำเร็จเรียบร้อยอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับคือตั้งคิดไว้ว่าไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว perfect perfect
เจอ แล้วรักแรกพบหลังจากหา
ถูกชะตาหามาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วครับ มัน perfect จริงๆ ยอมรับว่าสวยสวยมาก
ได้ค่ะยินดี ค่ะ
เนี่ย